สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายายนีชนบทนะคะ มื้อนี้ยายนีไปบ้านพิษณุโลกมาได้อค่ะ มื้อนี้มีอย่างเดียวเนาะมีของกินมาจากพิษณุโลกนะคะพี่น้อง มีของกินมาจากพิษณุโลกนะคะเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อมีอย่างแน่อันดับแรกเด้อ ยายนี่สิเอาน้อยหน้าออกก่อน มีน้อยหน้าเด้อค่ะพี่น้อง น้อยหน้าบอกพร้าวเด้อค่ะพี่น้องไปเอาจากพี่โลก เพราะว่าเขาเอากล้วยไปฝากทางพิษณุโลกเด้อค่ะ กล้วยชากล้วยนั่นละบรรดากล้วยกล้วยนะไปฝากเขา ทีนี้เขาไปพิษณุโลกเขาก็ได้ของมากินเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ่งดูมีอย่างใดเนาะน้อยหน้าได้อค่ะพี่น้องน้อยหน้าหลายหลายน่ะได้มาต้องลนหลายพี่น้องมันแม่ลนมันน่ะเห็นบ่น้อยหน้ามันแม่ลน <laughs> ลนไปทางไหนแหละน้อยหน้าได้อค่ะพี่น้องน้อยหน้าได้น้อยหน้าพร้อมเด้อเออน้อยหน้าพร้อมเด้อพี่น้องอืมมีน้อยนาพร้อมเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแล้วมีอย่างแน่เนาะมีบักนาวนะคะพี่น้องบักนาวนี่เต็มถุงเลยเห็นบ่บักนาวบักนาวเด้อค่ะ แล้วก็ตะไคร้เด้อค่ะ หัวข่าอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็บักนาวนะคะเพื่อนให้พร้อม แล้วก็จะเบิ่งเด้อพี่น้องจะว่าหยังดอกแคดอกแคนะคะพี่น้องได้ดอกแคพร้อมเด้อได้ดอกแคมากินน้ำเด้อค่ะโอ้ยได้ดอกแคมากินน้ำเด้อค่ะพี่น้องจ๋าคุณน่ะงามงามคุณน่ะเห็นบ่เหลืองจุมุยจุมุยเดี๋ยวใส่ตู้เย็นเนาะแล้วก็ได้บักพร้าวบักพร้าวได้เป็นถุงเลยค่ะพี่น้องแต่ไม่ได้เอาขึ้นมาบนบ้านเอาขึ้นมาไหวแล้วอย่างแดงคุณบอปูดองปูดองโอ้ได้ปูดองพร้อมเลยค่ะพี่น้องโอ้ครบเซตค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะไม่ต้องบ่เนี่ยขาดยังบ่ได้นะปลาล่าค่ะหอมหอมได้ปลาล่าได้ค่ะพี่น้องปลาร้าค่ะปลาร้าหอมจุมุยจุมุยเลยจะเบิ่งเอาเด้อคนปลาล่าแล้วก็ปูดองเอ้ยครบเซตเลยค่ะพี่น้องครบเซตเลยครบเซตอ่ามีอย่างนี้เนาะมาเบิ่งดู